นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนเป็นไงกันบ้างเอ่ยสบายดีใช่ไหม
สบายดีค่ะ
เมื่อเช้า ฝนตก ที่บ้านเย็นใช่ไหมครับ
เย็นค่ะ
ตื่นสายเลยสิ ครั้งที่แล้วเราเรียนกันเรื่องอะไรนะเรื่องคำ
คำนาม
ใช่คำนามนะครับแต่ครั้งนี้น่าจะเป็นเรื่องที่สนุกกว่าคุณครูเชื่อมั่นว่าแบบนั้นแต่ก่อนที่จะเรียน คุณครูจะให้เล่นเกม แต่คุณครูจะแบ่งเป็น2ทีมก็คือทีมครู มีครูเป็นสมาชิกทีม และทีมเด็กๆก็คือทีมนักเรียนทุกคนนะครับจะเป็นคนที่ช่วยกันนะ ทีมครูแต่ยังไม่บอกว่าจะเล่นเกมอะไร ทีมครู กับทีม เด็กๆ เกมนี้นะครับ บอกไว้เลยว่าครูยังไม่เคยแพ้ใคร เด็กๆจะต้องช่วยกันนะ ครูจะทำท่าเป็นคำใบ้ ให้เด็กบอกว่าครูกำลังทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำแรกเลยดีกว่า โอ้คำนี้คำยากเลย คำนี้นะครับ
ขวัญ
อะไรนะครับ
ขวัญที่อยู่บนหัว ขวัญ
ถูกต้องไหมครับเพื่อน
ถูก
เก่งมากขวัญนะครับเด็กๆได้แล้ว1คะแนนเอาแล้วไง เด็กๆได้แล้ว1คะแนน ต่อไปคำนี้เลยครับเป็นสัตว์ฮะ
ปลา ปลา
ปลา ถูกไหม
ถูก
ถูกต้องเก่งจังเลย เก่งมากครับปลานะครับ คำต่อมาเลย คำนี้เลยครับตอนเช้าเราตื่นมาเรา
แปรงฟัน
แปรงอะไรนะครับ
แปรงฟัน
ถูกต้องนะครับแปรงฟันแปรง แปรงนะครับ และคำสุดท้าย สัตว์น้อยน่ารัก เมียว
แมว
อะไรมีหนวดสามอัน
แมว
แมวถูกต้องไหม
ถูกต้อง
ถูกต้องเก่งมากได้กี่คะแนนเนี่ยเดี๋ยวนับก่อน1 2 3 4ทีมคุณครูได้แค่0คะแนนเองครับนักเรียนปรบมือให้ตัวเองหน่อย นี่เป็นครั้งแรกที่ครูยอมให้พวกเธอนะ ห้องอื่นๆเนี่ย ไม่เคยชนะครูสักที อ่ะเรามาดูกัน คำสี่คำนี้นักเรียนคิดว่ามีคำไหนที่แปลกจากพวกครับ
แมว
ทำไมถึงคิดว่าแมวแปลกจากพวกเอ่ย
เพราะว่า
พยัญชนะ
มีพยัญชนะอะไรตัวเดียวครับ
พยัญชนะต้น
พยัญชนะต้นตัวเดียว
มีพยัญชนะต้นตัวเดียวไหนเราลองแจกออกเป็นการสะกดคำสิครับ คำนี้ขอวออะไร อาบวก
ยอ
ยอ
ยอขวัญครับ
ขวัญ
คำนี้
ปอ
ปอ
ลอ
เก่งมากคำนี้ครับ
ปอ
บวกอะไรครับ แปรงนะครับคำนี้แล้วคำนี้ล่ะ
มอ
แอ วอ
แมว เมื่อกี้เพื่อนบอกว่าอะไรนะมีพยัญชนะต้นเพียง
ตัวเดียว
ตัวเดียว มีพยัญชนะต้นเพียงตัวเดียวแต่ตัวอื่นทำไมลูกทำไมตัว
มีสองตัว
สองตัว
มีสองตัวนี่แหละครับพยัญชนะต้นที่มีสองตัวแล้วอ่านเสียงพร้อมกันเราเรียกว่า คำควบกล้ำออกเสียงตามครูครับคำ
คำควบ
ควบ กล้ำถูกต้องครับคำควบกล้ำคือคำที่ออกเสียงพร้อมกันและเขียนติดกันนะครับเรามาดู concept หรือว่าวิธีจำคำควบกล้ำกันก็คือคำควบกล้ำคือเขียน ชิดอะไรครับ
ชิดค่ะ
ชิดกันและอ่านออกเสียง
ล้อ
พร้อมกัน
กัน
นี่ให้นักเรียนท่องอย่างนี้เลย ชิด คำควบกล้ำเขียนชิดกันออกเสียงพร้อมกันเอาท่องพร้อมกันคำควบกล้ำเขียนชิดกันออกเสียงพร้อมกันเอาละ เรื่องนี้จบไปแล้ว <coughs> เรามาดูตัวอย่างของคำควบกล้ำกันดีกว่านี่เห็นไหมคำควบกล้ำ เห็นไหมครับเห็นคำควบกล้ำไหมเอ่ย
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไล่ให้อ่านตั้งแต่หัวแถวมาทีละคนนะครับ นี่ น้องแพรนะครับอ่านคำแรกเลยคำว่า
แตรค่ะ
แตร ถูกต้องแล้วครับอ่านออกอีกครั้งหนึ่ง
แตร
แตรคำที่สองครับน้องดีครับ
ขรึม
ขรึม อ่ะปลาครับ
ขวา
ขวาอ่ะน้องแหม่มครับ
กลึง
กลึงครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมเก่งมาก
กระค่ะ
กระครับเริ่มที่แพรอีกครั้งหนึ่ง
กรมค่ะ
เก่งมากครับ
พลุค่ะ
พลุนะครับเก่งมาก
กวาดค่ะ
กวาด
เปลือกค่ะ
เปลือกนะครับ
แผลค่ะ
แผลครับ
ตราดค่ะ
ตราดนะครับเก่งมากทุกคนปรบมือให้กับตัวเองหน่อย คำเหล่านี้นะครับคือคำที่เป็นคำควบอะไรครับ
ควบกล้
กล้ำ
คำควบกล้ำนะครับ คำควบกล้ำ คำควบกล้ำในภาษาไทยเราเนี่ย มีเยอะแยะมากมายเลยครับนักเรียน แต่วิธีการสังเกตก็คือ ในภาษาไทยเรามีคำควบกล้ำที่เป็นพยัญชนะต้นนะครับ เหมือนที่ใช้ทั่วไปมีแค่เพียงไม่กี่ตัว มาดูกัน พยัญชนะต้นตัวแรกมีเริ่มจากคำนี้พยัญชนะต้นตัวแรกคือคำว่าคือตัวอะไรครับ
ขอไข่
ขอไข
ข่อไข่นะครับ ขอไข่ พยัญชนะต้นตัวแรกของคำนี้ครับ
ตอ
ตอเต่า
ตอเต่านะครับ พยัญชนะต้นตัวแรกของคำนี้
กอ
กอไก่
กอไก่ คำนี้ครับ
พอพาน
พอพาน นี่
พอ
ตอเต่า
ตอเต่า
เอาไปแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะ
คุณครูเอาไปแล้วเอาอีกเปลี่ยน อันนี้ครับ
ปอ
ปอปลา
ปอปลา คำนี้แล้วครับ นี่คำนี้แล้วครับ
ผอผึ้ง
ผอพึ่ง เอ๊ะมีอะไรอีกนะ สมมติว่าครูยกตัวอย่างคำว่าความแล้วครับ ตัวแรกจะเป็นคำตัวอะไรฮะ
คอควาย
เก่งมากคอควาย โอ้ผมเขียนหัวนะ คอควายนะครับ นี่แหละครับพยัญชนะต้นตัวแรกของคำควบกล้ำในภาษาไทยจะมีประมาณนี้นะครับ ส่วน พยัญชนะตัวที่2ที่ตามพยัญชนะตัวแรกมามีคำมีตัวอะไรบ้างครับ อย่างคำนี้ตัวที่ตามมาคือตัว
วอแหว
วอแหวนเนาะ
น
คำนี้ตัวที่ตามมาคือ
รอเรือ
ตัวที่สองคือรอเรือ คำนี้ตัวที่ตามมาคือ
ลอลิง
ลอลิงนะครับ ก็จะได้ดังนี้นะครับ อะไรเอ่ยขอ
ผอผึ้ง
ผอพึ่ง ตัวอะไรครับ
กอไก
กอ่ไก่นะครับ ตัวอะไรครับ
ปอปลา
ปอปลา ตัวอีกตัวหนึ่ง
คอควาย
คอควายอยู่นี่คอควาย ตัวอะไรครับ
ขอไข่
ขอไข่นะครับ
พอพาน
พอพาน
ตอเต่า
ตอเต่านะครับ และตัวที่ปรากฏตัวที่สองล่ะมีตัวอะไรบ้างเอ่ย
ลอลิง
ลอลิง เอียงไปไหน
รอเรือ
รอเรือเก่งมากออกเสียงลิ้นรัวนะครับ และตัวสุดท้าย
วอ
วอแหวนเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ
แหวน
เก่งมากนะครับ แต่ วิธีการจำ ตัวอักษรที่ควบกล้ำกันนะครับในภาษาไทยมันมีหลายตัวใช่ไหมเราจะจำว่าเป็นคอควายขอไข่ตอเต่ากอไก่อย่างนี้ก็จะ จำยากใช่ไหมครับ วันนี้ครูมีวิธีที่จะทำให้เราจำง่ายขึ้นสนใจไหม
สนใจค่ะ
วิธีของครูก็คือครูจะทำขึ้นมาให้เป็นประโยคนะครับ ประโยคนี้ อ่านออกเสียงตามครูนะครับก่อนค่ำ
ก่อนค่ำ
ไปพบเตี่ย
ไปพบเตี่ย
ผี
ผี
ลงเรือวา
ลงเรือวา
ก่อนค่ำไปพบเตี่ยผี
ก่อนค่ำไปพบเตี่ยผี
ลงเรือวา
ลงเรือวา
วิธีจำท่องครับ
ก่อนค่ำไปพบเตี่ยผี ลงเรือวา
เก่งมากปรบมือ โอเควันนี้นะครับที่ครูสอนไป concept ของการจำคำควบกล้ำคืออะไรครับคำควบกล้ำจะต้อง
เขียน
ชิดกัน
ออกเสียงพร้อมกัน
อีกครั้งนึงครับ
เขียนชิดกัน
ออกเสียงพร้อมกันคำควบกล้ำในภาษาไทยมีวิธีท่องจำที่ครูสอนไปเมื่อกี้คือ ก่อน
ค่ำไปพบเตี่ยผี ลงเรือวา
เก่งมากสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอแค่นี้นะครับ ในครั้งต่อไปคุณครูก็จะมี การสอนคำควบกล้ำอีกรูปแบบหนึ่งเด็กๆสนใจอยากรู้ไหมครับ
อยาก
ถ้าอยากรู้ต้องติดตามในคาบต่อไปนะครับสำหรับวันนี้คุณครู ขอหมดเวลาเพียงเท่านี้ครับ
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณค่ะ
โอเค